ประกาศอย่างเป็นทางการ ณ วันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ให้เจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมกลางสากลสหประชาชาติ ความมั่นคงกลางสากลและการปกครองแห่งชาติ ร่วมกันทำความเข้าใจชี้แจง ในระบอบการปกครอง มีคำสั่งถอดถอนพระราชบัญญัติออกจากการปกครองและยกเลิกตำแหน่งการปกครองโดยกษัตริย์ทุกพื้นที่ และสามารถกวาดล้างผู้ต่อต้านการปกครองโดยศาลยุติธรรมปกครองสูงสุดบัญญัติกฎหมาย ได้ตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เป็นต้นไป เป็นคำสั่งเด็ดขาด ข้าพเจ้า อนุญาโตตุลาการศาลยุติธรรมกลางสากลสหประชาชาติ แต่งตั้งรักษาการแพ่งอาญาปฏิบัติ และออกคำสั่งในรูปแบบใดก็ได้ ให้ทุกคนได้ยินได้ฟังและเข้าใจในการปฏิบัติอย่างเป็นสากล ข้าพเจ้า จุฬาดุสิต ณ สยาม จตุรงค์ ดวงสว่าง ดุสิต ณ สยาม ครับ